พามาที่ขอนแก่นค่ะ เทศบาลนครขอนแก่นค่ะเชิญทุกภาคส่วนร่วมเสนอความคิดเห็นต่อร่างแบบก่อสร้างพิพิธภัณฑ์โฮมมูลมังเมืองขอนแก่นหลังใหม่หลังพบหลังเก่าสร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีอาคารชำรุดทรุดโทรมเนื้อหาไม่ทันสมัยก่อนที่จะนำข้อมูลไปพิจารณาเพื่อออกแบบจริงและก่อสร้างต่อไปค่ะ นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นตัวแทนรับมอบร่างแบบก่อสร้างพิพิธภัณฑ์โฮมมูลมังเมืองขอนแก่นหลังใหม่ จากนายราเมศพรหมเย็นผู้อำนวยการสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือสพรภายใต้ความร่วมมือการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์โฮมมูลมังเมืองขอนแก่นหลังใหม่ ซึ่งสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติได้สำรวจได้เก็บรวบรวมข้อมูลจนนำไปสู่การจัดทำแบบร่างพิพิธภัณฑ์ส่งมอบให้กับเทศบาลนครขอนแก่นโดยมีการนำเสนอผลการศึกษางานออกแบบตามแนวคิดมิวเซียมแห่งใหม่ ให้ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันเสนอแนะและพิจารณาร่วมกันเพื่อจัดทำต้นแบบสู่การออกแบบนำเข้าการพิจารณาของสภาเมืองต่อไป
ด้านนายธีรศักดิ์ ฑีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้เปิดเผยว่าโฮมมูลมังเมืองขอนแก่นหลังเก่าก่อสร้างขึ้นมาภายใต้อาคาร สองร้อย ปีเมืองขอนแก่นนะคะจากกระบวนการร่วมคิดอย่างสร้างสรรค์ของคนทุกกลุ่มเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะจนถึงขณะนี้ค่ะก็ผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้วมีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาประกอบกับการพัฒนาเมืองทำให้วิถีการใช้ชีวิตในสังคมเปลี่ยนไปค่ะเพื่อให้ทันต่อยุคสมัยนะคะจึงมีนโยบายในการก่อสร้างขึ้นใหม่ซึ่งเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะทางเทศบาลนครขอนแก่นก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติร่วมกันพัฒนาแนวคิดในการออกแบบจนร่างแบบแล้วเสร็จนะคะจึงได้มีการนำมานำเสนอในวันนี้ค่ะเบื้องต้นก็กำหนดจุดก่อสร้างใกล้เคียงกับจุดเดิมภายใต้ หก เรื่องราวด้วยกันค่ะก็จะมีเรื่องราวของปราสาทหินเรื่องราวการพัฒนาเมืองมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวของวัฒนธรรมทอผ้าเรื่องราวของผู้คนแล้วก็เศรษฐกิจค่ะคาดว่าจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ แปดสิบ ล้านบาทด้วยกันเราไปฟังเสียงของท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นกันค่ะ
คงเรียนอย่างนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่จะสรุป เรื่องราวของการทำพิพิธภัณฑ์โฮมมูลมังสอง
เพิ่งเพิ่งเริ่มสตาร์ท นะครับเพื่อที่จะเป็นเราใช้ราชการเรียกว่ายกร่าง
ของเทศบาลนครขอนแก่น ร่วมกับสปรหรือสถาบันวิทยาการเรียนรู้
เป็น
แห่งชาติ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือแนวคิดที่ที่เราเริ่มต้นกัน
แล้วก็ร่วมกับคณะผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นอาจารย์รวีอาจารย์ต้า
แล้วเราก็ทำงาน
แล้วก็เครือข่ายภาคประชาสังคม
ไปด้วยกันนะครับ อย่างที่เคยกล่าวไว้คราวก่อนๆนู้นก็คือว่าในเมื่อชุมชนพร้อมเนี่ย
มากมายนะฮะ ผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้ามาร่วมจัดกระบวนการกันกว่าเกือบสี่ปีร่วมสี่ปีที่ผ่านมา
เราก็พร้อมแล้วก็เราก็ทำงานด้วยกันเพราะฉะนั้น
ประเด็นก็คือโฮมูลมังเดิมเนี่ย
งานที่จะเกิดขึ้นในนี้เนี่ย
ก็กว่า ยี่สิบ ปีละ
เป็นงานที่จะเป็นฝีมือของ
แล้วก็ชำรุดทรุดโทรม ก็มีปัญหาเรื่องโครงสร้างในบางส่วน
ของชุมชน
แล้วก็เนื้อหาที่ใส่ไปเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
เรียกว่าเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมเรียกร้องเพราะว่า
ถึงณเวลานี้มันก็ไม่น่าจะสอดคล้องกับยุคสมัย
เพราะว่าทางทางขอนแก่นก็
ดังนั้น
ก็
จากปัญหาดังกล่าวก็เลยมีแนวคิดอยากจะปรับปรุง
ยืนยันมั่นตลอดว่าชุมชนเข้มแข็งเนี่ยเราเราสนับ
หรือก่อสร้างโฮมูลมังใหม่
นะครับแล้วก็จะเป็น
ก็มีการสอบถามสาธารณะสอบถามความเห็นของภาคประชาชน
มิติใหม่ที่ ไม่ใช่มีผู้จัดสร้างนะครับมาถึงก็เอาใส่กล่องมาแล้วก็มาวางที่ขอนแก่นแล้วก็ตัดริบบิ้นส่งกันไป
ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย ก็เริ่มกระบวนการโดยการรบกวนอาจารย์รวีกับอาจารย์ต้า เพื่อจัดทำแบบสำรวจ
ครับแต่เราจะจะร่วม
มีการเดินสำรวจมีการฟังเสียงประชาชน
ทำงานไปด้วยกันนะครับ
ทั้งรอบบึงแก่นนครทั้งพี่น้องในเมืองผ่านแบบสำรวจและการทำโพลต่างๆ
ผมผมมองว่างานชิ้นนี้มันจะมันจะทำให้
ก็ได้ข้อสรุปว่าเหมาะสมแล้วก็รับเอาแนวคิดว่าจะต้องทำอะไรกันบ้าง
ชุมชนหรือคน
จากนั้นมาก็
ค่ะ